สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับ ไก่ฟ้านะครับผม ก็วันนี้นะครับวันที่สามนะครับ เดือนเก้านะครับสองห้าหกหกนะครับผมก็ผ่านครึ่งปีมาแล้วหลายเดือน สองสาม เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ไก่ฟ้าผมก็หยุดไข่ไปน่าจะสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตัวผู้ตอนนี้ก็ผัดขนสวยเต็มนะครับ หางยาวปื๊ดเลยนะครับ เห็นไหมครับ หางยาวปื๊ดเลย อันนี้เป็นไก่ฟ้า yellow นะครับ สมบูรณ์มากนะครับตอนนี้ เห็นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตก็เพราะว่ามีลูกไก่ฟ้านะครับของปีนี้นะครับ จะให้เพื่อนๆรับชมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ yellow นะครับ และนี่ก็เป็นตัวเมียไก่ฟ้า yellow นะครับ ปีนี้ไม่ได้ลูกเลยนะครับ คู่นี้นะครับสำหรับไก่ฟ้า yellow นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไก่ฟ้าเป็นไก่ที่กินอาหารไม่เปลืองนะครับ ต้นทุนต่ำมากนะครับ นอกจากต้นทุนพ่อแม่นะครับ ต้นทุนอาหารเนี่ยต่ำมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูโกลเด้นนะครับผม ตรงที่เพื่อนๆเห็นจูที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับ ตอนนี้อีกกรงหนึ่งนะครับ ตัวผู้ตายไปนะครับ ไม่แน่ใจสาเหตุการตายเลยนะครับ เพราะว่าจับดูอ้วนมากนะครับ แต่ตายนะครับ ก็เลยยังงงๆอยู่เหมือนกัน เพราะปกติถ้าเกิดไก่ฟ้าเนี่ยเขาจะหรือไก่ทุกชนิดนะครับ ก่อนจะตายเขาจะมีอาการป่วยมีการผอมนะครับ แต่นี่ก็ยังอ้วนปกติดีนะครับ ผมก็เลยนำเอาตัวเมียนะครับ มาใส่ไว้ในกรงนี้นะครับ ตอนย้ายเข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังมีอาการตีไล่จิกไล่ตีกันอยู่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็เข้ากันได้แล้วนะครับปีนี้ที่ได้ลูกมาก็เป็นลูกของตัวผู้ตัวนี้แหละนะครับผม เนี่ยนะครับ สีสวยเลยนะครับ ความจริงตัวเนี้ยตอนแรกยังไข่อยู่นะครับ ตัวเมียแต่ผมไม่ได้เก็บเข้าฟักแล้ว เพราะว่าตัวผู้ยังไปผัดขนนะครับพอผัดขนปุ๊บเราก็จะรู้ว่าตัวผู้เวลาผัดขนเนี่ย <coughs> เขาจะไม่ผสมกับตัวเมียนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จากที่ผู้ที่เลี้ยงมาก่อนหน้านี้เขาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้ประสบการณ์ตรงนะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บไข่ฟักนะครับ ก็เสียดายนะครับ ไข่ที่เหลือไม่ได้ฟักเป็นสิบฟองเลยนะครับ แล้วก็ลูกที่ได้มาของปีนี้ก็เป็นลูกของตัวผู้ตัวนี้แหละครับผม ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าจะแบ่งลูกออกไปหรือว่าจะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าแบ่งออกไปก็คงต้องซื้อเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เพื่อสลับสายเลือดนะครับ แต่ถ้าเก็บไว้ก่อนก็เดี๋ยวอาจจะต้องหาวิธีซื้อนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพิ่มเติมเพื่อไขว้สายเลือดหรือเปล่านะครับ อันนั้นก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวผู้เนี่ยนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวพาไปชมลูกๆไก่กันเลยดีกว่านะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดนะครับห้าตัวนี้นะครับ เป็นลูกไก่ฟ้านะครับ ของตัวผู้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับผม วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ผม ย้ายลงมาใส่กรงดินนะครับ เดิมกรงนี่เป็นกรงของไก่ฟ้า ถ้าเพื่อนๆติดตามอยู่นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าตัวผู้เขาตายไปนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเมียไปรวมกับกรงนั้นนะครับ แล้วก็เอาตัวผู้เอาลูกไก่มาใส่กรงนี้แทนนะครับ เท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับ ผม คาดการได้ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงไก่ฟ้าระยะนี้นะครับ ถ้าเกิดคนที่เขาดูเก่งๆนะครับ ก็จะรู้แล้วว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ แบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมว่าก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับ อยู่ที่ว่าจะโตเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นดูที่กระใต้ตาดีๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขามีติ่งนะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะในตัวผู้นะครับ ติ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เดินทางด้านนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเขาจะมีติ่งใต้ตานะครับ เพื่อนๆสังเกตดู ชัดเจนนะครับ ตัวผู้แน่นอนสองตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ที่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวอย่างตัวเมียตัวนี้นะครับ ยังไม่มีติ่งใต้ตา อันนี้ก็ไม่มีติ่งใต้ตานะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีติ่งใต้ตานะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เพราะถ้าเป็นตัวผู้เขาจะมีติ่งใต้ตานะครับ แต่สำหรับคนที่ดูเป็นนะครับ ก็จะดูในตาได้นะครับ เป็นสีทับทิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างคู่เนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ไม่มีติ่งใต้ตานะครับ ส่วนทางด้านขวาเป็นไก่ที่มีติ่งใต้ตานะครับ ก็ เป็นตัวผู้นะครับ เห็นไหมครับ มีติ่งใต้ตา แล้วก็ไม่มีติ่งใต้ตานะครับ ความจริงลูกของปีนี้นะครับ ออกมาค่อนข้างจะหลายตัว แต่ผมไม่มีเวลาดูแลนะครับ ได้มีเวลาดูแลจริงๆก็คือแค่ห้าตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้รอดมาห้าตัวนะครับ แล้วก็ยังเหลือไอ้กรงนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ รุ่นเล็กนะครับ พอดีเกิดมาพร้อมกับไก่ซีไบต์นะครับ ก็เลยให้อยู่กับไก่ซีไบต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเรื่องราวของไก่ฟ้านะครับ ก็ มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก็จะหายกันไปนานนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ รับ ที่จะ เรียนรู้นะครับ ไก่ฟ้านะครับ ก็ สามารถกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ได้นะครับ ถึงแม้ผมจะเป็นมือใหม่นะครับ แต่ก็มีอะไรที่คิดว่าเป็นเรื่องราวใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ